นี้จะเกี่ยวเนื่องกับนะคะห้าลางสังหรณ์นะคะที่คุณนั้นจะมีโอกาสถูกหวยรางวัลใหญ่เมื่อพูดถึงลางสังหรณ์นะคะหลากหลายคนเขาก็บอกว่าลางสังหรณ์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรบางคนก็เลยเปรียบเทียบคำว่าลางสังหรณ์เนี่ยเป็นเรื่องของความบังเอิญและความบังเอิญนะคะบังเอิญอย่างไรบังเอิญที่เราเนี่ยมีความรู้สึกว่านะคะเหมือนบังเอิญที่เรามีลางสังหรณ์ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะถูกหวยหรือบังเอิญที่เราคิดหรือเรามีลางสังหรณ์ว่าเดี๋ยวนะคะเราจะได้จับเงินก้อนใหญ่เร็วๆนี้เช่นเดียวกันและลางสังหรณ์ส่วนใหญ่เราจะมีลางสังหรณ์ที่แรงหรือเราจะมีความลางสังหรณ์ที่แบบเหมือนกับว่ารู้สึกแค่กระตุกตาหรือแค่รู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดในใจเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างต้องหนึ่งขึ้นอยู่กับบุญบารมีของเราขึ้นอยู่กับการเจริญภาวนาการสวดมนต์การนั่งสมาธิของเราวันนี้นะคะต้องบอกเลยลางสังหรณ์นี้เนี่ยทั่วถึงทุกคนแล้วเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนเนี่ยอยากที่จะมีลางสังหรณ์หรือความบังเอิญนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นก็คือนะคะลางสังหรณ์นะคะที่จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสมีโชคนะคะถูกหวยรางวัลใหญ่หลากหลายคนเวลาถูกหวยเนี่ยก็ไม่ค่อยสังเกตตัวเองหรอกว่าเอ้ยเราเคยสังหรณ์อะไรหรือเปล่าที่ผ่านมาไม่ได้คิดก็คือแค่ดีใจกับสิ่งที่เราถูกแต่สำหรับใครนะคะที่นะคะบอกว่าโอ๊ยตายแล้วถ้าได้เงินจะคันมือมันเก่าไปแล้วค่ะคุณขาวันนี้อาจารย์จะมาบอกนะคะว่าในศาสตร์นะคะของโหราศาสตร์นะคะหรือในศาสตร์ของความเชื่อมีลางสังหรณ์อะไรบ้างที่จะกระตุ้นหรือบอกคุณว่าคุณมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ซึ่งลางสังหรณ์แรกก็แน่นอนเขาก็บอกว่าลางสังหรณ์ส่วนใหญ่จะมากับความฝันถูกไหมค่ะดังนั้นคนที่ฝันนะคะว่าคุณนั้นได้ไปทำบุญแต่การทำบุญของคุณไม่ใช่ไปทำบุญคนเดียวนะต้องเห็นคนเยอะแยะมากมายอาจจะไปทอดกฐินนะทอดผ้าป่านะหรือบางครั้งไปทำสังฆทานแต่เราอาจจะไปทำกับใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักนึกออกไหมเป็นวันวันวันพระใหญ่ๆหรือบางทีเราไปทำสังฆทานที่วัดคนเยอะๆแล้วเราไปร่วมกรวดน้ำก็ได้กับคนหมู่มากหรือแค่เราเนี่ยไปวัดหรือไปสถานที่สถานที่หนึ่งบางคนฝันว่าเราไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กบางคนฝันว่าเราเนี่ยไปเขาเรียกว่าอะไรนะปลูกป่าอะไรก็ได้หรือไปร่วมนะคะสร้างพระสร้างอุโบสถที่มีคนนะในฝันเราต้องรู้สึกว่ามีคนอยู่มากมายหรือการที่เราฝันว่าเราไปเวียนเทียนรอบวัดหรือไปอยู่กับคนหมู่มากแต่เป็นงานบุญสิ่งเหล่านี้นั่นหมายถึงว่าตัวคุณนั้นจะกำลังมีโชคใหญ่และที่สำคัญจะมีสิ่งดีๆมาเยือนเขาเหมือนบอกว่าเมื่อจิตใจเราเนี่ยเปิดรับสิ่งดีๆนะคะความฝันของเราก็จะมีสิ่งดีๆตามเข้ามาดังนั้นใครฝันนะคะสิ่งเหล่านี้แน่นอนค่ะเตรียมตัวรับนะคะโชคลาภก้อนใหญ่ได้เลยต่อมาลางสังหรณ์ที่สองเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องนะคะกับเขาเรียกว่าต้องเสียก่อนต้องกังวลก่อนนะคะคุณถึงจะได้โชคใหญ่ หลากหลายท่านนะคะมักจะบอกว่าช่วงเวลาที่เราป่วย เราป่วยหรือเราพาคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยไปโรงพยาบาลนะคะเราเสียเงินเราเนี่ยกับนะคะค่ารักษาค่ายาคุณพ่อคุณแม่เราหรือตัวเราเนี่ยเราป่วยเราอาจจะนอนเป็นหวัดอ่าแต่หลังจากที่เราป่วยหรือระหว่างเราป่วยเราไปดึงลอตเตอรี่ส่วนใหญ่คนเหล่านั้นจะถูกเพราะเขาบอกเลยลางสังหรณ์เนี่ยมักจะมาจากความทุกข์การเสียเงินเกี่ยวข้องกับสุขภาพก่อนดังนั้นใครนะคะที่เสียเงินนะคะหรือมีปัญหาสุขภาพเนี่ยก่อนวันหวยออก ห้าถึงเจ็ด วันนะคุณมีโอกาสที่ลางสังหรณ์บ่งบอกหรือความบังเอิญบ่งบอกคุณจะมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ในงวดนั้นๆลองสังเกตดูนะไม่ใช่ว่าเออตายแล้วเอ้ยเราไม่สบายเนี่ยแสดงว่าดวงเราไม่ดีเสี่ยงโชคไม่ได้ไม่ใช่ถ้าเราไม่สบายก่อนหวยออกห้าวันถึงเจ็ดวันถือว่าเป็นโอกาสที่ดีต่อมาลางสังหรณ์ที่สามหรือความบังเอิญที่สามเนี่ยมันเป็นความบังเอิญที่เรานั้นอาจจะไปได้เจอ คนที่อาจจะเป็นผู้มีพระคุณคนที่อาจจะมอบทัศนคติที่ดีให้เราโดยบังเอิญไม่ได้มานัดหมายเพราะอาจารย์บอกแล้วไงลางสังหรณ์กับความบังเอิญมันคือคำเดียวกันหมายถึงว่าสมมุติว่าเราเนี่ยอาจจะไปเดินห้างห้างหนึ่งเราไปเดินตลาดสดเราดันไปเจอครูที่เราแบบนับถือมากสมัยเด็กๆอาจจะเป็นครูประถมที่เคยแบบช่วยเราทำให้เราท่องสูตรคูณได้หรือเราไปเจอแบบญาติผู้มีพระคุณหรือเราไปเจอคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะเราติดตามบางคนชอบแบบเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะนัก นักจิตวิทยาบางคนหรือบางทีเราชอบดาราบางคนหรือคนที่ให้ไอเดียบางคนหรือบางทีบางคนมาเจออาจารย์เจนโดยที่ไม่ได้นัดหมายอ่ะอันนี้อาจจะเป็นความบังเอิญที่จะทำให้คุณนั้นมีโชคถูกรางวัลใหญ่ได้นะคะต่อมานะคะมาที่ลางสังหรณ์ที่สี่หรือความบังเอิญที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราได้มานะคะเหมือนกับบุญเราเปิดเราได้มาซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยบังเอิญสมมุติว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่าหลวงปู่ทวดแต่อาจจะมีพี่ของเพื่อนที่ทำงานหรือใครฝากหลวงปู่ทวดมาให้เราอ่าหรือเรามีโอกาสนะคะที่เรามีความรู้สึกว่าในใจเราคิดเราอยากจะทำบุญกับ คนพิการอยู่แล้วอยู่ๆมีเพื่อนเนี่ยนะคะไม่รู้เลยความคิดของเราบอกว่าเฮ้ยร่วมบุญกับคนพิการไหมอันนี้ไม่ใช่การบังเอิญเขาเรียกเป็นการต่อบุญทำให้คุณนั้นจะมีโชคใหญ่อันนี้ก็คือลางสังหรณ์ที่สี่ต่อมาลางสังหรณ์ที่ห้าเกี่ยวเนื่องกลับไปกับความฝันแต่เป็นลางสังหรณ์ในการที่จิตเราเนี่ยช่วยชีวิตหมายความว่าอย่างไรเราฝันว่าเราเนี่ยไปช่วยนะคะว่ายน้ำไปช่วยสุนัขที่ตกน้ำเราฝันว่านะคะเราเนี่ยเห็นคนนอนเจ็บป่วยอยู่แล้วเราไปพยุงเขาเราฝันว่ามอเตอร์ไซค์คนนู้นคนนี้ล้มแล้วเราอ่ะไปช่วยเขาเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นคนที่เรารู้จักจะเป็นสัตว์ที่เราเนี่ยเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นก็ได้ถือว่าเป็นบุญเปิดทางดังนั้นสังเกตเลยถ้าลางสังหรณ์ส่วนใหญ่เราจะฝันหรือเราจะบังเอิญในสิ่งที่นะคะ ดีๆทั้งนั้นสิ่งที่ดีๆเนี่ยแหละจะนำพาสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วดีกว่ามาสู่ชีวิตของคนเราดังนั้นเปลี่ยนนะคะความคิดสมัยบางคนบอกว่าอุ๊ยตายแล้วถ้าเราฝันเห็นเลือดฝันเห็นอะไรถึงจะมีโชคไม่ใช่ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะมีในส่วนหนึ่งแต่ถ้าฝันสิ่งดีๆอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าจะเปิดทางให้จิตใต้สำนึกเรานั้นรับสิ่งดีๆนะคะก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีโชคมีชัยกันทุกๆท่านนะคะและนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่นะคะโทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะให้กำลังใจกันทุกๆสายนะคะทุกๆข้อความนั่นเองคุณผู้ชมสามารถนะคะที่จะติดตามรับชมนะคะรายการของเรารายการดีๆนะคะตลอด สอง ชั่วโมงเต็มผ่านทางสถานีไทยไทย True Vision ช่อง หกสิบเอ็ด True Vision ช่อง สามห้าแปด ค่ะก่อนจากกันค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากไว้นะความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะคือความกตัญญูนะคะต่อคนที่เขาเคยช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เรานะคะหรือจะเป็นนะคะผู้มีพระคุณในแขนงต่างๆความกตัญญูนี้จะเป็นเกราะป้องกันคุณนะคะให้คุณนั้นสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้จนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ